ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมมีข่าวที่จะ ได้เชิญชวนนะครับประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้ร่วมกันนะครับ ใน วันพรุ่งนี้นะครับวันพุธที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมจะจัดกิจกรรมบรรยายธรรมเฉลิมพระเกียรติและทำบุญ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณ ชั้นหนึ่งอาคาร ยี่สิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับโดยในวันพรุ่งนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรมได้รับเมตตานะครับอย่างสูงยิ่งนะครับจาก พระราชวิสุทธิประชานาถ หรือว่าหลวงพ่ออลงกตติขปัญโยนะครับเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุนะครับท่านได้เมตตามาบรรยายธรรมนะครับ แล้วก็รับสายทานศรัทธาจาก ญาติโยมสาธุชนนะครับคนใจบุญทั้งหลายในวันพรุ่งนี้ นะครับซึ่งพระเดชพระคุณนั้นถือว่าเป็นผู้ที่ได้อุทิศตนนะครับในการที่จะ ดูแลผู้ป่วยนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับรวมถึงเด็กกำพร้านะครับซึ่งเป็นลูกนะครับของผู้ ป่วยโรคเอดส์ที่ได้เสียชีวิตลงนะฮะกว่า สองพัน คนนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอเชิญชวนนะครับขอเชิญชวนทุกท่านได้ มาร่วมบุญในวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีคนได้ ร่วมบุญมาแล้วนะฮะโดยเฉพาะได้ ร่วมเป็นเจ้าภาพข้าวสารนะครับเป็นข้าวสารเป็นข้าวสารจาก ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมชัยนาทนะครับซึ่งณขณะนี้มีผู้ที่ได้ ร่วมทำบุญแล้วกว่า แปดสิบ คนนะฮะเพราะฉะนั้น ถือว่ายังพอมีเวลานะครับยังมีเวลาให้ทุกท่านได้ร่วมบุญกันนะฮะตั้งแต่ จากนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ท่านใดที่สามารถที่จะมาร่วมบุญได้ด้วยตัวเองนะครับก็ขอเรียนเชิญได้นะฮะที่ อาคาร ยี่สิบแปดนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมชั้นหนึ่งแห่งนี้ นะฮะตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปอย่างที่ได้เรียนไปนะครับหรือถ้าหากว่าท่านใดนะฮะมีความประสงค์จะร่วมบุญแต่ว่าไม่สามารถ มาร่วมด้วยตนเองนะฮะท่านสามารถที่จะร่วมทำบุญได้นะครับ สามารถโอนเข้าบัญชีนะฮะโอนเข้าบัญชีของทางวัดได้นะครับตามที่ปรากฏตรงนี้ นะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับท่านใดที่ต้องการจะร่วมนะครับ ร่วมรับชมนะฮะบรรยากาศโดยมีการไลฟ์สดนะครับทาง วัฒนธรรมจันทรเกษม Channel นะฮะสามารถรับชมได้นะฮะนะฮะตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป นะครับก็นอกจากนี้นะครับทางวัดเองก็มีไลฟ์สดทางทาง Facebook ของของทางวัดพระบาทน้ำพุด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ท่านใดที่ได้ร่วมทำบุญแล้วก็ตามนะฮะแล้วก็ตั้งใจว่าจะร่วมบุญในวันพรุ่งนี้นะฮะก็ บุญที่ท่านได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ขอความดีที่ท่านได้ร่วมกันทำในครั้งไหนขอให้ท่านจงปราศจากทุกโศกโรคภัยและขอให้ท่านจงมีจิตใจแจ่มใส ร่มเย็นเป็นสุขทุกคนทุกท่านทุกประการเทอญ สวัสดีครับ